กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ <laughs> ผมยุทธครับ
<laughs> ผมนาซีครับผม
ครับผม
Monster Channel.
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่า ถ้าเลี้ยงอีกัวน่าแล้วไม่เชื่อง จะต้องเจออะไรบ้าง
อ่า
เอาพี่ซีก่อนเลย
อ่าฟาด
ฟาด
กัด
กัด
ข่วน
ข่วน
บิดตัว
บิดตัว
ตอนจับ
ตอนจับ อันนี้ของพี่ซีนะครับ อันนี้คือทางกายภาพ
อืม
ของที่เราจะโดน ของผมก็มี สำหรับตัวมันนะครับ มันจะวิ่งชนกรง แล้วมันก็จะเป็นแผลที่ปาก
อืม อ๋อ
แล้วมันก็จะหลุดหายถ้ามันไม่เชื่อง เพราะเวลาเราเปิดกรงปุ๊บแม่งสวน
สวนเลย
เรามาไล่ทีละอัน
อืม
อะไรนะ ฟาดก่อน
อืม
เอาประสบการณ์พี่ซีเล่าให้ฟังดีว่า ถ้ามันไม่เชื่องเนี่ย มันจะยังไงเรื่องของการฟาดก่อน
โอ้โห พอยืนเดินเข้าไปใกล้ๆนี่เริ่มมองครับพอมองเริ่มโกงตัว
อ่า อ่า
โกงตัวเริ่มหางเริ่มขยับเนี่ยเตรียมตัวเลยรับการฟาด
นี่ก่อน
<laughs> เตรียมตัวเลย
<laughs> โอ้ยนึกภาพออกเลย แม่งจะพองพองหน่อยพองพองตัวหน่อย
ใช่พองี้เลยเก่งงี้เลยโอ้โห
เก่งนี้ก่อนแล้วหางก็ตึ๊ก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 
เออ แล้วพอนี้ฟับ
พออะไรเข้าไปในระยะโจมตี
อ๋อ
ปับ แม่งมีครั้งหนึ่งเว้ยอันนี้ผมเล่าให้ฟังเลย ผมเลี้ยงเมื่อก่อนกรงจะใหญ่มากเลย
อืม
บ้านตอนนวมินทร์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
กรงจะอยู่สูงงี้เลย แล้วมันจะเป็นชั้นลอย แล้วแม่งอยู่ระดับสายตา
อื
พี่ซีแล้วมันอยู่บนเขาเรียกเหมือนผมทำเป็นเหมือนหิ้งอ่ะเป็นให้มันอยู่อ่ะ
ม อืม
แล้วมันไม่เชื่อง พอคว้าจะจับมันฟาดเข้านี่เลยอ่ะ
อื
โอ้ดีตาไม่บอดมันฝับโอ้โหเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะอย่ากระโดนแทรกเคียน
ม เยอะ
เอาความเจ็บของการโดนฟาดก่อนโอ้ใช้ได้
โอ้โห เหมือนครูตีอ่ะ
ใช้ได้เลยยิ่งถ้า ผมว่าไอ้ไซส์ใหญ่อะไม่เท่าไหร่ไซส์ใหญ่อะหางมันใหญ่แล้วหางมันหนาแล้วแบบใหญ่มากๆอะไอ้ไซส์แบบประมาณกลางๆอะที่แบบหางยังเรียวแหลมเฟี้ยวอะโอ้โหเฟี้ยวแม่งเจ็บใช้ได้เลย
ใช่ เดี๋ยวเลียวเลียวแฟบอื้อหือ แดงเป็นปลื้นเลย
<laughs> แล้วต้องระวังอย่าให้โดนตา ผมมาพลาดทีแล้วแต่ดีไม่เป็นไร
ใช่
แล้วก็อะไรนะกัด
กัด
กัดอันนี้น่ากลัว
โอ้โห น่ากลัว
กัดเนี่ย ถ้าตัวเล็กอ่ะ
ยังไม่เท่าไหร่เออ
ยังพอทุเลา แต่พอถ้าไซส์ใหญ่แล้วมันจะต่างกันนะไซส์ใหญ่อะฟาดนะไม่เจ็บเท่าไหร่เพราะหางมันตันแล้ว
ใช่
แต่ถ้าไซส์ใหญ่กัดเนี่ยโอ้โหเบิก
อื้อหือดูฟัน ไม่นึกถึงภาพเลย
เห็นอีกัวน่าเราพูดถึงพวก green iguana นะอีก green iguana red iguana อะไรพวกเนี้ยนะที่เรามองดูฟันมันเป็นแค่ซี่เล็กๆนะดูเหมื
อืม ใช่เหมือนฟันเลื่อยนะ
อนจะไม่น่าเจ็บและไม่น่าคมนะ
โอ้โหแต่คมมาก
แต่โอ้โหคมมากมันปุ๊บไปนี่เนื้อแบบปุ๊บไปเลยอ่ะ
เฉียวเฉียวก็ติดอ่ะ
ใช่ใช่ไม่น่าเชื่อนะ อันนี้อันตรายมากยิ่งถ้าเป็นตัวใหญ่ต้องระวัง ฟาดไปแล้วกัดไปแล้วข่วน
อืม
เนี่ย ถ้าเราไม่ไปจับเขาอ่ะเราจะไม่เจอข่วนแต่เราจะเจ็บตัวด้วยการข่วนตอนที่เราพยายามจะจับ
ใช่ แขนลายอ่ะ
พยายามจะจับเขาแล้วเขาไม่เชื่องแล้วเขาดิ้นเนี่ยเพราะว่าเล็บ คมมากบอกเลย
ใช่คม
การข่วนเนี่ยไซส์ใหญ่ไม่เท่าไหร่ไซส์ใหญ่เนี่ยเล็บจะหนาแล้ว
ใช่ทู่ละ
เล็บจะหนาจะเริ่มทู่แล้วแต่ไซส์กลางๆเนี่ยไซส์กลางๆเนี่ยกำลังคมเลยใช่เล็บจะคมมากเพราะว่าธรรมชาติเขาไว้เกาะต้นไม้อะเพราะฉะนั้นเขาต้องยึดเกาะดีแล้วพอถ้ามาเจอเนื้อเราที่เนื้อมนุษย์มันจะบางๆอ่ะโอ้โห
โอ้โห กำลังคมเลยกำลังเลียวเลย ใช่ไว้ปีน ฝังอ่ะ
ฟุบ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 นี่คือเต็มเต็มนี่เลยสุดถ้าแต่การข่วนเนี่ยป้องกันไม่ได้ยากมากเราอาจจะใช้ถุงมือหรือเสื้อแขนยาวที่หนาๆหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ยาวโอเคยังพอรอด
ใช่ ใช่ เสื้อยีนเนี้ย
เสื้อยีนใส่ถุงมือเชื่อมเหล็กอ่ะถุงมือหนาๆอะไรเงี้ยก็ยังโอเคก็ยังพอจะป้องกันการข่วนได้
ใช่ อ่า ใช่
แล้วก็ข้อต่อไป
อืม
จับแล้วหมุน
หมุน
ถ้าไม่เชื่องมันหมุนหมุนนี่มันยังไงพี่ซีบางคนไม่เข้าใจ
มันคือ แบบ มันหมุนเหมือนมันเพราะมัน
ไม่ให้เราล็อก
ใช่ไม่ให้เราจับมันอย่างเงี้ยมันจะหมุนแบบตัวมัน
แล้วเวลามือมนุษย์อะจับอะถ้าเราจับไม่แน่นพอหมุนอะมันจะหลุด
ใช่
มันจะฟุดหมุนแล้วทีนี้พอหมุนเนี่ยมันจะเราจะอาจจะโดนเล็บ
ใช่
โดนเล็บโดนหางโดนอะไรก็ไม่รู้แล้วมันจะ infinity แล้วควบคุมไม่ได้ไม่เชื่องด้วยแล้วดันเสือกฉลาดอะแม่งจะหมุนแบบหมุนหมุนหลุดจากมือเราเพราะนั้นเวลาจับก็ต้องถ้ามันไม่เชื่องก็ต้องมีเทคนิคหรือไม่ก็ให้คนที่จับเป็นๆจับ
โดนเล็บโดนหาง ใช่ อืม อืม
ให้รู้ไว้ก่อนว่าถ้าเลี้ยงแล้วไม่เชื่องเนี่ยคุณจะต้องเจออะไรเพราะฉะนั้นก็ควรจะเลี้ยงให้เชื่อง
ใช่ อืม ใช่ใช่
ต่อไปของผมมั่งไอ้ที่เล่าของพี่ซีไปเมื่อกี้คือสิ่งที่มันจะเกิดกับเราก็คือเราจะเจ็บตัว
ใช่
อันเนี้ยสิ่งที่จะเกิดกับเขาถ้าเขาไม่เชื่องนะครับ
อืม
ก็คือเขาจะชนกรง เพราะว่าขี้ตกใจพอไม่เชื่องแล้วเนี่ยหนึ่งคือขี้ตกใจ
ปุ๊บ
วิ่งหนีเราแล้วก็วิ่งไปชนกรง
อืม
หรือไม่ก็วิ่งจะมาโจมตีเราแล้วก็ชนกรงเพราะว่าเราอยู่ข้างนอกพอเห็นคนปุ๊บวิ่งเข้าชาร์จปึ้งปากชนกรง
ใช่ ปาก
เห็นคนปุ๊บวิ่งหนีคนปากชนกรง แล้วพวกที่ไม่เชื่องเนี่ยจะดุนไปเรื่อยๆพยายามจะหาทางออก
ไถ ไปเรื่อย
ไถถูเชื่อไหมบางตัวปากไม่เหลือเลย
ใช่
หน้ายาวๆเงี้ยมีแต่จมูกอ่ะแล้วก็ปากด้านหน้าหายหมดอันเนี้ยน่าสงสารอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องเจอถ้าเขาไม่เชื่องนะครับแล้วก็อันนี้ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งจำได้ว่าเมื่อก่อนที่ผมเลี้ยงแล้วทำกรงที่มันเป็น
แหว่งเลย
ตะข่ายพลาสติกกรอบๆได้อะ
อืมอืม
ล้อมไก่ไอ้เขียวๆอ่ะนึกออกปะ
อืมอ่า
แล้วทีนี้พอนานๆไปแม่งกรอบ
ทะลุจอ
แล้วมันมีถูกต้อง <laughs> มันมีตัวหนึ่งมันไม่เชื่องเว้ยแม่งทะลุมิติเว้ย
เออ
พอมือ
พวด
คว้าไปปุ๊บแม่งทะลุปุ๊บแล้วมันทะลุไอ้เนี้ยหายไปเลยเว้ยแล้วเชื่อป่ะ
อืมตะข่ายมันกรอบนะ
หาแม่งไม่เจอเว้ยมันหายไปเลยเว้ยแม่งผมเรียกไอ้กิ้งก่าทะลุมิติ <laughs> ถ้ามันไม่เชื่องเนี่ยโอกาสที่จะหลุดหายอ่ะมีสูง
อืม
อาจจะไม่ทะลุมิติแบบผมเพราะว่าน้อยคนที่จะใช้กรงประเภทอย่างนี้
ใช่ ต้องคนทำไม่คนธรรมดาเขาไม่ใช้กัน
<laughs> แล้วก็หลุดหายอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเขาไม่เชื่องเนี่ย มันจะไม่นิ่งแล้วเวลาเราเปิดให้อาหารน่ะเขาเรียกมันจะสวนพอเราเปิดปุ๊บแม่งสวนออกเนี่ยแล้วพอ
สวน
landing ถึงพื้นได้นะโอ้ย4 คูณ 100สิ่งที่เราเล่ามาไม่ได้บอกว่าอีกัวน่าจะไม่ดีนะ
เรียบร้อย ใช่
อันเนี้ยเราเล่าให้ฟังเพราะว่าประสบการณ์การเลี้ยงที่เจอตัวที่ไม่เชื่องเพราะฉะนั้นถ้า อยากจะเลี้ยงอีกัวน่าเนี่ยควรฝึกให้เชื่องตั้งแต่เด็กๆเราซื้อมาไซส์เล็กๆเนี่ยเราควรฝึกให้เชื่องก่อนเพราะว่าถ้าโตมาแล้วไม่เชื่องมันจะเจอสิ่งที่เราเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
ใช่ พยายามเล่น มีเวลาอยู่กับเขาหน่อย
ใช่ต้องมีเวลาเล่นหน่อย
คอยป้อนอาหารบ้างเล่นบ้างจับเล่นอะไรเงี้ย
ใช่ อย่างน้อยให้เขาคุ้นเคยใช่อาการก็จะเบาลงแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มเชื่องเอง
อาการก็จะเบาลง ใช่
จะได้ไม่ต้องมาเจอ อาการไม่เชื่องที่เราเล่ากันมา
ที่ผมเคยเจอมา
ใช่ครับ
Monster Channel.
สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกทุกๆท้ายคลิปนั้นก็คือ
ใช่
ร่วมสนับสนุนพวกเรานะครับทาง
ใช่
QR Code นี้เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไป
ใช่ผม
จะได้ไม่หายไป
นานๆ
นานๆ3 ปี 5 ปีเราก็โผล่กันมาใหม่นะครับ
ครับผม
งั้นสำหรับคลิปนี้นะลาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
Monster Channel.